อาจารย์คะเอาเรื่องคุณทักษิณก่อนอาจารย์มักจะพูด Jomquan จำได้เสมอว่าอาจารย์บอกว่าคือคุณทักษิณนักสู้ แล้วการเมืองของคุณทักษิณเนี่ยแยกกันไม่ออกแต่รอบล่าสุดนี้กับ2คดีที่ขึ้นมาระหว่างนี้ อาจารย์คิดว่ามันจะทำให้คุณทักษิณเปลี่ยนใจหรือว่าเปลี่ยนไปไหมคะกับการเมือง
คือมันมาถึงจุดนี้แล้วฮะขวัญเราคิดว่ามันไม่สู้มันก็ไม่ได้อะถ้าไม่สู้คืออะไรคือการยอมแพ้ ใช่ไหมฮะแต่ คือผมคิดว่าฝ่ายตรงข้ามคุณทักษิณเนี่ย เผลอๆ option ของการให้คุณทักษิณยอมแพ้มันไม่มีอีกแล้วอะ หมายถึงอะไรยอมแพ้คือเอางั้นคุณทักษิณก็ติดคุกต่อไปยาวๆหรอสมมติใช่ไหมฮะเพราะเดี๋ยวเรื่องไปต่อแล้วก็คืนเงินอย่างนั้นหรอผมคิดว่าไม่แล้วก็อย่างที่บอกคือรู้พอจะรู้นิสัยของคุณทักษิณพอสมควรนะฮะแต่ว่าณจุดนี้อาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราจะบอกว่า แน่นอนจากมุมมองคุณทักษิณย่อมมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้กับคุณทักษิณมันเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมสำหรับเขาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาคงจะต้องพยายามที่จะ เรียกคืน ชื่อเสียงแล้วก็ความยุติธรรมเหล่านั้น นะฮะและถ้าเราเชื่อไปกว่านั้นว่า คุณทักษิณเป็นคนที่ไม่ยอมอยู่แล้วแล้วก็เป็นนักสู้ตลอดเนี่ยสิ่งที่เกิดกับคุณทักษิณตอนนี้มันดูอาจจะดูเป็นความเพลี่ยงพล้ำในส่วนของตัวบุคคลแต่ความมันมีความหมายมากกว่านั้นคือมันนำไปสู่ความเพลี่ยงพล้ำของพรรคเพื่อไทยด้วยหรือไม่ใช่ไหมฮะคือเพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณยอมแพ้แล้วหมายความว่าอะไรพรรคเพื่อไทยยอมแพ้ด้วยหรอผมคิดว่าไม่นะฮะคือยังมีอีกกี่ชีวิตในพรรคเพื่อไทยที่ จำเป็นจะต้องโลดแล่นใช้ชีวิตอยู่ในแวดวงการเมืองนะแล้วคุณทักษิณจะมาโบกธงขาวตอนนี้ผมคิดว่าไม่แต่คราวนี้คำถามที่มันหนักกว่านั้นที่ผมอาจจะตอบไม่ได้นะฮะแล้วถ้าเกิดจะสู้เนี่ยจะสู้ในแง่ไหนต่อไปเพราะผมคิดว่าตอนนี้คุณทักษิณสู้ในจุดที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า disadvantage สู้ในจุดที่ตัวเองเสียเปรียบใช่ไหมฮะ แต่จริงๆคุณทักษิณก็น่าจะรู้นะว่าตั้งแต่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยอย่าเรียกว่าสู้เลยเอาเรียกว่าตอนนั้นเป็นการต่อรองหรือการดีลก็เถอะคุณทักษิณต่อรองแล้วก็ดีลในจุดที่คุณทักษิณก็เสียเปรียบมาตั้งแต่แรกเอาจริงๆมันอาจจะดูว่าคุณทักษิณได้นะฮะอย่างเมื่อวานไปออกรายการคุณศิโรตม์โอ้คุณศิโรตม์ก็ไม่รู้ไปโกรธแค้นคุณทักษิณมาตั้งแต่ชาติปางไหน ดิฉันก็บางทีเราคนเราก็ต้องให้อภัยคนอื่นบ้างอ่ะจะมีความสุขหรออะไรแบบนี้แต่คือกลับมาเรื่องซีเรียสก็คือว่า คือคุณศิโรตม์พูดว่าในแต่ว่าคุณทักษิณก็ได้บ้างอันนี้ก็อาจจะเข้าใจแต่มันเป็นการได้ที่อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่ามันไม่ใช่เป็นการได้แบบถาวรน่ะใช่ไหมฮะมันไม่ใช่เป็นการได้ที่คุณทักษิณได้จริงๆแบบระยะยาวทั้งหมดมันผมคิดว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ดูเหมือนว่าจะได้แต่แรกแต่ความจริงแล้วผมต้องย้ำอีกทีว่า the moment ที่คุณทักษิณกลับเข้ามาเนี่ยคุณทักษิณดีลต่างๆต่อรองต่างๆสู้ต่างๆมาจากจุดที่คุณทักษิณเนี่ยอ่อนด้อยเสียเปรียบมาตลอดจนถึงณนาทีนี้
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าคือถ้านะคะเราคิดว่าคุณทักษิณจะยอมแพ้เมื่อเจอสถานการณ์ตอนนี้ก็จะไม่เท่ากับว่าพรรคเพื่อไทยจะยอมแพ้ไปด้วยแต่ว่าเอาอย่างนี้คือไม่ได้ดูแคลนพรรคเพื่อไทยแต่ว่าเราเห็นกันมาตลอดเราเชื่อกันมาตลอดว่าครอบครัวชินวัตรตระกูลชินวัตรคนของครอบครัวนี้และเครือข่ายของครอบครัวมีผลกับพรรคเพื่อไทยตลอดเวลาตั้งแต่ต้น มันจะเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ผมคิดว่าเปลี่ยนนะคือ DNA ของพรรคเพื่อไทยก็ยังเป็น
อืม
DNA ของชินวัตรจริงๆจะให้เจาะลึกลงเหมือนกันนะไม่ใช่ DNA ของชินวัตรด้วย DNA ของทักษิณใช่ไหมฮะเพราะเรารู้อยู่ว่าเมื่อมีชินวัตรอื่นๆขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่มีแรงดึงดูดหรือแม่เหล็กที่มีพลังได้เท่ากับคุณทักษิณ มันเอางี้ คือถ้าเกิดคุณเอาใหม่ถ้าคุณทักษิณยอมแพ้เนี่ยผมคิดว่ามันส่งผลกระทบหลายเรื่องเลยทั้งในเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
จะไปต่อยังไงในเมื่อผู้นำทางด้านจิตวิญญาณยอมแพ้ไปแล้วใช่ไหมฮะมันยังบอกส่งผลได้ว่าโอ้ขนาดคุณทักษิณที่มีพลังขนาดนั้นเนี่ยยังต้องพ่ายแพ้แล้วพรรคเนี่ยจะไปต่ออย่างไรคือมันมีคำถามอีกต่างๆมากมาย แต่สมมติว่าคุณทักษิณสู้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นทางที่ง่ายอีกต่อไปแล้วสำหรับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมฮะ สู้แบบไหนสู้จากในคุกเหรอคือมันมีทฤษฎีเนี้ยฮะขวัญซึ่งจริงๆผมก็ไม่อยากถึงขนาดลบมันให้มันเป็นศูนย์นะแต่ถ้าเกิดเราคุยกันณนาทีนี้เนี่ยผมยังไม่เชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้มากทฤษฎีก็คือว่า มันมี2ทฤษฎีก่อนทฤษฎีที่ผมคิดว่ามันเป็นไปได้มากนะฮะแต่ก็อีกทั้ง2ทฤษฎีผมไม่สามารถฟันธงไปได้มันจะเกิดขึ้นแน่ๆเอาอันแรกที่ดูเป็นไปได้มากก่อนไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเกิดจากคุณไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเกิดคุณทักษิณจากนี้เป็นต้นไปส่งผลในทางลบต่อพรรคเพื่อไทยแน่ๆแล้วผมเนี่ยได้ตีความไปแล้วว่าการที่ต้องดีลกับ ฝ่ายตรงข้ามในจุดที่อ่อนแอกว่าคุณทักษิณไม่สามารถออกมาได้แล้วก็โดนคดีต่างๆเหล่านี้แล้วรวมถึงการไหลออกของสมาชิกอีกจำนวนมากเนี่ยแล้วก็ไม่มีสมาชิกคนใหม่มา ทดแทนมันเป็นขาลงของพรรคเพื่อไทยอันนี้เป็นทฤษฎีที่ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นกับอีกทฤษฎีนึงที่ผมบอกว่าผมยังไม่อยากที่จะถึงขนาดปัดมันทิ้งแต่โอกาสเป็นไปได้น้อยคือก็มีคนบอกว่าการที่คุณทักษิณถูกกระทำมากขนาดนี้เนี่ยในทางตรงข้ามอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ พรรคเรียกคะแนนสงสารกลับมาพูดง่ายๆใช่ไหมฮะ
อืม
ว่าหัวหน้าพรรคโดนขนาดนี้ด้วยความอยุติธรรมต่างๆเป็นนักสู้มาตลอดแล้วถึงขนาดยอมขนาดนี้แล้วก็ยังโดนกลั่นแกล้งอีกเพราะฉะนั้นคนจะต้องออกมารวมพลังกันเพื่อที่จะต่อสู้ แล้วก็ให้การสนับสนุนทักษิณแบบนี้นะฮะแต่ว่าจุดเล็กๆนิดนึงก็คือว่าแต่มันก็มีไอโรนีคือความตลกร้ายก็คือว่า การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ใช้พลังของประชาชนจริงๆเลยในการต่อสู้แต่คุณทักษิณเนี่ยและพรรคเพื่อไทยได้ใช้พลังจากฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจแต่ในวันที่ตัวเองเพลี่ยงพล้ำแล้วเนี่ยตัวเองกลับถอยหลังกลับมาเพื่อจะขอให้ประชาชนโหวตให้เรา เข้าใจอันนี้ใช่ไหมฮะคืออันนี้มันเป็นอะไรที่มันตลกร้ายมากเธอถ้าเราเป็นคนที่โหวตให้คุณทักษิณแต่แรกเนี่ยคือการโหวตครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นสำหรับเรามันเป็นการโหวตที่เสียหมดเพราะในที่สุดแล้วสิ่งที่คุณทักษิณฟัง ก็คือข้างบนไม่ใช่ข้างล่างแต่วันที่ตัวเองแพ้ข้างบนแล้วตัวเองจะมาขอให้ข้างล่างเนี่ยช่วยอยู่เนี่ยผมคิดว่ามันก็สะอึกอยู่เหมือนกันมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมันอาจจะสำหรับผมอาจจะไม่ work นะแต่เอาล่ะโอเคขอให้เขาพิสูจน์ว่าผมผิดก็แล้วกันในการพูดเรื่องนี้แล้วมันก็มีอีกนิดนึงคือจะไปไกลว่าโอ้ยเนี่ยมันเป็นตัวอย่างของเนลสันแมนเดลาของคนที่ติดคุกองซานซูจี My goodness เราพูดกันประเทศไหนโลกไหนเนี่ยคือ
<chuckles> เข้าใจจริงๆมันมีความพยายามเปรียบเทียบแบบนี้กับคุณทักษิณมาระยะหนึ่งนานแล้วด้วยมั้งคะนานแล้วด้วยมั้ง
ใช่อะ เหมือน
อาจารย์
ไม่เอาเดี๋ยว
ถ้า
คนดูจะดูคนจะดูจะคิดว่าเราพูดหยาบไม่เอา
อาจารย์ถ้า คือขวัญกำลังคิดว่าถ้าคุณทักษิณจะสู้ต่อเหมือนกับโยนโจทย์ให้อาจารย์นะซึ่งไม่มีใครรู้ว่าจริงๆตรงนี้สภาพจิตใจคุณทักษิณมีผลต่อการตัดสินใจของตัวแกยังไงเนาะแต่ว่าถ้าคุณทักษิณจะสู้ต่อเนี่ยอาจารย์ลองคิดแทนได้ไหมคะว่า มันยัง โดยตัวคุณทักษิณมันน่าจะออกมาเป็นแบบไหนคะถ้าสู้
คือถ้าคุณทักษิณเคยสู้เหรอ ผมถึง imagine ไม่ออกอะ มัน imagine ไม่ออกแล้วคุณทักษิณ moment ไหนที่คุณทักษิณลุกขึ้นสู้ใช่ไหมฮะโอเคมันอาจจะมี moment เล็กๆนะฮะในช่วงที่คุณทักษิณลี้ภัยอยู่แล้วก็ในที่สุดเราก็ใช้มือคนเสื้อแดงในการสู้ในการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเมืองจากการเมืองจากรากหญ้าการเมืองจากสิ่งที่เรียกว่าเป็น rural ใช่ไหมฮะคนต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นก็อาจจะแค่อย่างนั้นแต่ผมจริงแล้วเท่าที่เราสามารถวิเคราะห์ได้เนี่ยคุณทักษิณไม่เคยอยู่ในจุดที่ลุกขึ้นสู้กับฝ่ายตรงข้ามเลยนะฮะคุณทักษิณอยู่ในจุดที่พยายามที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมมาตลอดเพราะฉะนั้นเราถึง imagine ไม่ออกเมื่อขวัญถามคำถามผมว่าแล้วคุณทักษิณจะสู้ต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแม้แต่คิดตั้งต้นยังคิดไม่ออกเลยว่าสมมุติถ้าจะสู้ต่อหนึ่งจะสู้อย่างไร อ่ะสองจะสู้จากในเรือนจำเหรอ ใช่ไหมฮะถ้าจะสู้จากในเรือนจำจริงเนี่ย มันเป็นสัจธรรมของเมืองไทยเลย คุณทักษิณคงจะไม่มีวันได้ออก เพราะขนาดเธออยู่ในเรือนจำเธอยังสู้กับฉันขนาดนี้ใช่ไหมคุณทักษิณไม่มีทางได้ออกแน่เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยต่อให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอ้โหจะ เล่นไม่รู้กี่ไพ่กี่ใบต่อกี่ใบต่อกี่ใบเนี่ยอีกอ่ะมันเหมือนกับ มันไม่เปิดโอกาสให้คุณทักษิณได้ทำอะไรกลับอ่ะได้สู้กลับอ่ะคืออย่างจริงอ่ะสู้กลับสู้กลับสู้กลับยังไงเรียกร้องอยู่ในคุกเหรออยู่ในเรือนจำเรียกร้องให้ผู้คนออกมาประท้วงเหรอนี่คือการสู้ใช่ไหมใช่ไหมเพราะถ้าเกิดไม่สู้แบบนี้แล้วสู้แบบไหนอ่ะ มันนึกไม่ออกอ่ะใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดคุณทักษิณจะไปในเวนั้นเนี่ย เสียไปแล้วสมมติเสียไปแล้ว100เนี่ยถ้าไปเวนั้นอาจจะกลายเป็นเสียอีก200 300 400ต้นทุนคุณทักษิณจบตรงไหน อย่างถ้ายังไปได้ต่อเนี่ยติดคุก1ปีไปสู้ต่อต้นทุนอ่ะติดคุก2ปียังไปต่อได้ไหม เงินเสียไปแล้วเท่าไหร่ 1.76 ละพันล้านเลยก็แล้วแต่เนี่ยไปต่อได้ไหมคือมันมีอะไรคิดเยอะแยะมากเลย ผมคิดว่าคุณทักษิณตอนนี้อยู่ในจุดที่ลำบากมากๆในการที่จะเคลื่อนไหวตัวแล้วผมก็คิดเช่นเดียวกันแม้แต่ในจุดที่ลำบากแม้แต่ในจุดที่ลำบากแบบนี้เนี่ย ผมไปซื้อหวยแล้วผมต้องถูกแน่ๆคุณขวัญ ก็คือ ก็ยังก็คงพยายามที่จะหยิบหูโทรศัพท์ไอ้คำว่าหยิบหูโทรศัพท์เนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่ในเรือนจำแล้วหยิบโทรศัพท์นะแต่ความหมายคือพยายามที่จะสื่อสาร กับใครก็ตาม และยังต้องประนีประนอมประนีประนอมประนีประนอมผมเชื่อ 1,000%
โอ้ ทีนี้ถ้าสมมติข้อแรกที่ผมถามอาจารย์นะคะว่าถ้าจะสู้จะยังไงใช่ไหมคะแต่ว่าอ่ะงั้นเอาลองเอาคำตอบของอาจารย์มาขมวดว่าแต่ถ้าไม่สู้ความหมายถ้าไม่สู้คือแกวางมือจากการเมืองแล้วแล้วจะว่าไงกระบวนการยุติธรรมว่าไปอย่างนะคะแต่ถ้าไม่ได้สู้ทางการเมืองแล้วแล้วคุณทักษิณจะใช้ทางไหนอะคะเพราะว่าเราก็ย่อมจะรู้แล้วคุณทักษิณก็ย่อมจะรู้ว่าถ้าไม่มีอำนาจทางการเมืองหรือไม่สามารถต่อรองทางการเมืองแบบการเมืองได้อะแล้วคุณทักษิณจะมีวิธีอื่นเหรอคะคือเหมือนมันก็บีบให้แกสู้อยู่ดีไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนไหมคะอาจารย์
ก็อาจจะใช่แต่ว่ามันจะพูดไงมันก็เป็นงูกินหางตัวเองอ่ะคือ มันก็กลายเป็นงูกินหางตัวเองคือมันอาจจะเหมือนบีบให้สู้แต่ at the same time เนี่ยก็ไม่รู้จะสู้วิธีไหนคืออย่างที่บอกว่าคุณทักษิณมาตกในสถานการณ์ที่มันลำบากมากๆในเรื่องที่ไม่มีอะไรต่อรองมากกว่านั้นแล้วเผอิญว่า ในบริบททางด้านการเมืองไทยณวันนี้เนี่ย เขามีตัวอื่นตัวช่วยอื่นแล้วที่ไม่จำที่ ไม่ ที่เขาไม่จำเป็นต้องมองคุณทักษิณว่ามีประโยชน์อีกต่อไปเนี่ยนี่คือมันคือ point ใช่ไหมฮะคือถ้าเกิดคุณทักษิณเนี่ย
อืม
สำหรับเขายังพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างมันอาจจะคือในสุดแล้วมันก็เป็นคำที่เรียกว่าการต่อรองอ่ะคือพอยที่ผมจะพูดคือถ้าจะสู้หมายความว่าคุณทักษิณยังต้องมีจุดในการต่อรองได้คราวนี้เราก็ต้องมานั่งคิดกันแล้วว่าแล้วอะไรมันคือจุดของการต่อรองในวันนี้ในเมื่อ เขาก็มีพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาแทนแล้วในเมื่อเขาก็มีคุณอนุทินที่ดูสดใหม่เอี่ยมกว่าใช่ไหมฮะ เข้าถึง network ต่างๆได้มากกว่าแล้วก็มันก็มีแนวโน้มที่คุณอนุทินเนี่ยก็ จะเป็นพรรคที่จะขึ้นมาแข่งกับพรรคประชาชนแข่งทั้งในทุกๆด้านในทุกระดับด้วยแข่งทั้งในแง่ของการเมืองที่มันมีความชอบธรรมก็คือแข่งกันผ่านการเลือกตั้งแล้วก็รวมถึงแข่งกัน หมายถึงว่ากับในการสร้างเครือข่ายอำนาจที่แน่นอนคุณอนุทินเนี่ยไปไกลกว่าตรงนั้นมากแน่ๆเพราะนี่ย้อนกลับถึงเรื่องคุณทักษิณแล้วผมก็เลยไม่นึกไม่ออกจริงว่าถ้าจะสู้เนี่ยมันจะสู้ยังไงเพราะว่าถึงแม้แต่จะมองว่าตัวเองยังมีประโยชน์อยู่กับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ยังนึกว่าตอนนี้ไม่มีประโยชน์เอาพูดง่ายๆเลยคือ ถ้าเกิดเขาคิดว่าคุณทักษิณมีประโยชน์เนี่ยเขาคงจะไม่ลงดาบอีก2อันนะ ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าไม่ลงดาบอีก2อันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังบีบคุณทักษิณได้คือณตอนนี้บีบได้อยู่แล้วถึงไม่ลงดาบก็บีบได้เพราะคุณทักษิณอยู่ในเรือนจำแล้วนี่ถูกไหมแต่คราวนี้การลงดาบเนี่ยคือมันที่มันมากที่มันพยายามที่เราพยายามจะคิดอยู่ว่าคุณทักษิณจะสู้ไงเนี่ยเผลอๆเราต้องกลับไปคิดอีกคำถามหนึ่งก่อนนั้นคือเขาทำอย่างนี้คุณทักษิณเพื่ออะไรด้วย
อืม
นี่มันก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะ
อาจารย์ ซึ่งอาจารย์มีคำตอบของคำถามนี้ไหมคะ
จริงๆก็อาจจะมันก็อาจจะพอมีเรื่องที่เดาให้ได้บ้างแต่ผมก็ยังไม่คิดว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการนี่มันเป็นวิธีในการกำจัดพรรคเพื่อไทยเหรอใช่ไหมอันนี้เราก็จะต้องคิดก่อน
อืม
ถ้าเกิดกำจัดคุณทักษิณได้กำจัดเพื่อไทยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะกำจัดพรรคเพื่อไทยเนี่ยหมายถึงอะไรเพื่อที่จะปูทางเรื่องการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยพ่ายแพ้แต่
อืม
บุญบาปจริงๆไม่ต้องลงดาบอันนี้เนี่ยผมคิดว่าณวันนี้ถ้าแข่งแฟร์และแฟร์กันแล้วเนี่ย ในกฎกติกาการเลือกตั้งเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็หืดขึ้นคอแล้วนะ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะถ้าแบบแฟร์คือเราไม่ได้พูดถึงในจุดที่นี่มันจุดพีคของพรรคเพื่อไทยที่โอ้โหต้องฟันนะต้องฟันเหมือนตอนที่ฟันพรรคไทยรักไทยหรือพรรคพลังประชาชนอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นคือ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าในสุดคุณทักษิณหมดความสำคัญ อะไรแบบนี้แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าต่อให้เวลาจะผ่านไปแค่ไหนต่อให้คุณทักษิณประนีประนอมแค่ไหนต่อให้ในที่สุดแล้วมันมีดีลเกิดขึ้น ฝ่ายตรงข้ามไม่เคยไว้ใจคุณทักษิณเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อวันที่มีประโยชน์ก็ใช้ประโยชน์ณวันนี้มีประโยชน์แล้วเนี่ยก็ทิ้งแล้วก็ทิ้งแบบโหดร้ายด้วยวิธีนี้คือมัน
อืม
imagine ไม่ได้ก่อนว่าภายในวันเดียวกันมันจะมีเรื่องออกมาทั้งสองเรื่องคือทั้งเรื่องเกี่ยวกับ 112 ที่มีการอุทธรณ์ใหม่แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับศาลฎีกาที่ไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการริบทรัพย์คือผมไปพูดในรายการไหนจำไม่ได้แต่ผมว่านี่มันไม่มีทางที่จะเป็น accident ทางด้านการเมืองไปได้คือทั้งหมดมันเป็นเรื่องการเมืองมากๆจงใจทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น ใช่ไหมฮะ ไม่รู้พูดออกทะเลไปหรือยังแต่กำลังจะบอกว่า
ไม่แต่ว่า
ถ้าเกิดว่าจะพยายามจะเข้าใจว่าแล้วทำไมถึงจะต้องทำอย่างนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่ผมอาจจะคิดได้คือว่าอาจจะเป็นการปูทางไปสู่การเลือกตั้งที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจบมันหายไปเลยหรือทำให้สนามแข่งขันนี้เนี่ยมันเหลือแค่ภูมิใจไทยเป็นหลักกันแหละนะฮะแล้วก็ประชาชนก็อีกเรื่องหนึ่ง
เมื่อกี้ที่ขวัญจะถามเสริมอาจารย์คือว่าที่อาจารย์ตั้งคำถามและอาจารย์ตอบขวัญคิดว่าก็น่าสนใจขวัญคิดว่าคนก็คงพยายามจะหาคำตอบเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วว่าเอ๊ะเพราะอะไรนะทีนี้ถ้าสมมติขวัญถามเสริมเข้าไปนะคะอาจารย์ อันนี้ต้องขออภัยสำหรับใครที่เป็นคนที่รักคุณทักษิณแล้วก็ รักเพื่อไทยนะคะคือลองคิดแทนในจังหวะที่คุณทักษิณกลับมากับที่คุณทักษิณแสดงบทบาทและมีบทบาทในการเมืองหรือแม้กระทั่งลูกสาวคุณทักษิณที่รับต่อมาจากคุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยคือจังหวะนั้นมันจะเป็นเรื่องเล็กขนาดที่ว่าแบบ ดูมั่นใจดู เหมือนหน้าหมั่นไส้อะคือทำเกินเส้นอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นเรื่องที่เล็กขนาดนั้นได้ไหมอาจารย์มันดูมันเหมือนมันไม่มีสาระเนาะแต่ไม่รู้สิเราไม่รู้เลย
ก็เป็นไปได้เพราะว่าพบกันด้วย
<chuckles> เกี่ยวไหม
ว่า ข้อกล่าวหานี้มันไม่ใช่เป็นครั้งแรกข้อกล่าวหานี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่นู่นน่ะตั้งแต่สมัยพันธมิตรปีคศ2005มันมีคำเป็นภาษาอังกฤษเลยผมจำได้เลยว่าตอนผมเขียนบทความเนี่ยคือคุณทักษิณมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น arrogance ก็คือความหยิ่งความเย่อหยิ่งทางด้านอำนาจใช่ไหมฮะคือมันเป็นคำที่ขวัญอธิบายแหละคือแล้วผมคิดว่า elite ไทยเนี่ยไม่ชอบ ผู้นำแบบนี้ใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าอยู่ฝ่ายเราเนี่ยก็คงอึดอัดพอสมควรแล้วมีแบบนี้แล้วถ้าเกิดมี attitude แบบนี้แต่เผอิญว่าคุณทักษิณอยู่ฝ่ายตรงข้ามด้วยแล้วก็ดันมี attitude แบบนี้ด้วยผมคิดว่าเข้าใจได้แต่ผมก็ยังไม่อยากคิดไปไกลขนาดนั้นตรงที่ว่า แต่สิ่งที่เขาทำเป็นทำตัวแบบ ใหญ่กว่าใหญ่เนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าเขาท้าทายฝั่งตรงข้ามนะ เพราะตั้งแต่เขากลับมาเนี่ยนะฮะแล้วก็หลุดออกไปไหนต่อไหนเนี่ยไปช่วยหาเสียงด้วยเนี่ยในเกือบทุกโอกาสเลยเขาพูดย่ำยีพรรคประชาชนตลอดเวลาคือถ้าผมเป็นฝ่ายตรงข้ามผมคิดนี่มันไอ้นี่มันก็ใช้ได้ผลนะเอามันกลับมาเนี่ยมัน
อืม อ๋อ
เข้าใจใช่ไหมคือ
อ๋อ อ๋อนึกออกค่ะ
มันไม่ใช่กลับมาแล้วก็พูดใหญ่กว่าใหญ่แล้วก็ท้าทายคนที่อยู่ทำดีลด้วยไม่เลยผมคิดว่าในทุกๆโอกาสด้วยซ้ำคุณทักษิณพยายามที่จะทำซ้ำๆย้ำๆว่าฉันสวามิภักดิ์นะ
อืม
อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นถึงด่าคุณณัฐพงษ์ใช่ไหม
คุณเท้ง
คุณเองคือต้องเรียกเขาชื่อเต็มนี่ออกรายการ
ค่ะ ใช่ณัฐพงษ์
เพิ่งสัมภาษณ์อาทิตย์ที่แล้วนะลืมชื่อไป เห็นจ๋าตอนนี้เลยนะจ๊ะดาหลิงก็แต่ขวัญเข้าใจใช่ไหมคือมันอาจจะมีคุณทักษิณอาจจะมีความพูดตรงในภาษาชาวบ้านอาจจะมีความน่าหมั่นไส้ จากกลุ่มที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามแต่ว่าผมไม่คิดว่าคุณทักษิณเนี่ยตั้งแต่กลับมาแล้วจะทำอะไรเหมือนกับทำให้ฝ่ายตรงข้ามระคายเคืองโดยการเพราะคุณทักษิณอยู่ในคือจะเอายังไงกับฉันก็คือเธอใช่ให้ฉันสกัดพรรคประชาชนฉันสกัดแล้วนะใช่ไหมจะให้ฉันเรื่องลงเรือลำเดียวกันกับพรรคภูมิใจไทยฉันก็ลงเรือแล้วนะอะไรแบบเนี้ยจะให้ฉันไม่ยกประเด็นนี้ประเด็นนี้ขึ้นมาพูดในสภาปัดตกฉันก็ทำอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อาจารย์ขวัญเคยถามอาจารย์ไว้ว่าแบบ เราเคยคุยกันนะคะแคนดิเดตจะเอาลูกเขยมาไหมเอาใครมาอีกเป็นไม่ต้องชินวัตรอาจจะเป็นดามาพงษ์ไหมเพราะก็เคยมีอยู่แล้วใช่ไหมคะได้ยินเสียงได้ยินชื่อกันมาตลอดแต่ทีเนี้ยพอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้วตัวคุณทักษิณไม่ได้อยู่ข้างนอกอยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างในแบบ โดนสำทับเข้าไปอีก2คดีแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์คิดว่าครอบครัวของคุณทักษิณเองก็ต้องร่วมกันคิดใหม่ไหมว่าแบบเขาจะยื่นมือเข้ามาแค่ไหนหรือเขาจะยังคงสถานะเขาอยู่แบบไหนอะคะ
แหม I wish ฉัน ก็อยากจะอ่านใจคนในครอบครัวเขาออกนะเอางี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมุติเราอยู่ในครอบครัวเขาก็แล้วกัน เอางี้สมมุติว่าดิฉันเป็นภรรยา
เอาไม่ใช่มีนชัยนันท์เหรอคะ <chuckles> จะไปอยู่กับเขาด้วย
คนละรายการคนละรายการสมมุติว่าดิฉันเป็นภรรยาน้อยของคุณทักษิณ
<laughs>
แล้วคิดจะเอาไงดี
ยังไง <chuckles>
ใช่ไหมครับ เราคงกลัวเพราะว่าขนาดคุณทักษิณโดนอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่ามันจะเป็นคนต่อไปคือมีใครบ้างที่ขึ้นมาตรงนี้นามสกุลชินวัตรแล้วจบสวย
อืม
ไม่มีคือ in a way เนี่ยผมก็โกรธนะขวัญโกรธ in a way ที่ว่าถ้าจะตัดเรื่องเกี่ยวกับdynastic politics ออกไปว่ามันเป็นคนในครอบครัวคือแต่ละคนโดนแต่ละคนที่โดนเนี่ยมันก็จงใจเกินไปอะ จงใจเกินไปในแง่ที่ว่าคุณพยายามที่จะ กำจัดคนจากครอบครัวนี้จริงๆเพราะไม่ว่าใครขึ้นมาก็โดนใช่ไหมฮะแต่เอาล่ะคือมันถ้าจะอาจจะเถียงจากอีกฝั่งหนึ่งก็ว่าได้ก็ว่าเพราะคนเหล่านี้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นมาด้วยจะพูดยังไงอ่ะทั้งเรื่องความสามารถด้วยทั้งเรื่องเกี่ยวกับความที่เป็นตัวแทนทางด้านการเมืองที่
อืม
independent จริงๆอ่ะนึกออกใช่ไหมฮะมันก็เลยมี baggage มากับคนพวกนี้ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็อาจจะใช้ในการ counter argue ได้ก็เนื่องจากว่าคุณสืบทอดอำนาจแบบนี้ฉันก็ไม่มีสิทธิ์แล้วในการกำจัดเธอทั้งยวงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้แต่เอาล่ะกลับไปเรื่องคำถามของขวัญคือว่าถ้าเกิดเราเป็นคนในครอบครัวนั้นเรา มันก็เป็นทางสองแพร่งตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าจะขึ้นมาเพื่อที่จะสู้ต่อคุณทักษิณจะสู้นะสู้แล้วเกิดยังคนที่มันเป็นครอบครัวขึ้นมามันอาจจะพอเป็นตัวแทนตัวตายได้ในการดึงเสียงให้กลับมาสู้จริงๆเนี่ย ซึ่งอาจจะเหนื่อยหน่อยนะว่าก็ฟังได้แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทางตรงข้ามมากกว่าว่าโดนขนาดนี้แล้วแล้ววันนี้เนี่ยมันมีหินอะไรอย่างหนึ่งที่คุณแพทองธารเนี่ยพูดขึ้นมาว่า แล้วพูดเหมือนคุณยิ่งลักษณ์พูดเมื่อหลายปีก่อนฉันถอยแล้วนะคะฉันถอยไม่รู้ว่าฉันจะถอยยังไงแล้วใช่ไหมฮะคือมันอาจจะเป็นดัชนีชี้วัดอันหนึ่งว่า ครั้งนี้มันซีเรียสนะแล้วก็คิดว่าเราอาจจะต้องออกมาแล้วแหละอะไรแบบนี้นะฮะก็คือโดยสถานการณ์แล้วถ้าเกิดจะให้เดาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคือจุดสิ้นสุดหรือเปล่าเราพูดเรื่องจุดสิ้นสุดของชินวัตรมานานพอสมควรละหรือว่ามันจะเป็นณโอกาสนี้จริงๆ
อาจารย์ขวัญเอาเฉพาะที่เราเห็นหน้าตอนนี้ในพรรคเพื่อไทยอาจารย์คิดว่าเพื่อไทยจะกลับมายืนอย่างแข็งแกร่งได้นี่ต้อง เท่าที่เราเห็นตอนนี้ค่ะเขายังไม่ได้เปิดเพิ่มเนาะอาจารย์คิดว่าต้องเป็นใครคะที่ยืนหยัด
แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยขวัญคือเพื่อไทยมันมี2 DNA DNA หนึ่งคือเป็น DNA คุณทักษิณที่เราพูดกัน กับ DNA อันหนึ่งคือเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน <laughs> เหมือนที่ดิฉันเคยตกหลุมมา แต่นั่นมันเป็นจริงๆในสมัยที่เป็นไทยรักไทยมันเป็นเพื่อไทยหัวใจประชาชนจริงๆผมคิดว่าตอนนี้เพื่อไทยเนี่ยสูญเสียทั้ง2 DNA
อืม
สูญเสียทั้งแง่ของคุณทักษิณก็ไปอยู่ในนั้นแล้วแล้วโอกาสคุณทักษิณที่จะกลับมาคือมันจริงๆมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นี่ไม่เรื่องไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการมาเป็นเป้าแล้วของฝั่งตรงข้ามที่จะเอาคุณทักษิณให้หนักแล้วรอบนี้เรื่องเกี่ยวกับอายุด้วยเรื่องเกี่ยวกับความที่คุณทักษิณเอาไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับคุณทักษิณไม่สามารถที่จะตามกระแสของโลกทันคนรุ่นใหม่เนี่ยนี่คือมันก็เอาไปในตัวเองด้วยกับอีกอันนึงคือ DNA ของพรรคคือถ้าเกิดคุณทักษิณเสียไปแต่ DNA มันยังอยู่ ฟังดีๆถ้าเสียคุณทักษิณไปแล้วแต่ถ้าหลักการของพรรคเพื่อไทยยังอยู่อันนี้แหละมันอาจจะไปต่อได้ไง แต่อันนั้นก็เสียไป the moment ที่คุณข้ามขั้ว มันเสียไปหมดเพราะฉะนั้นต่อให้ขวัญถามผมว่าแล้วจะมีใครเรียงหน้าขึ้นมาจะพอไหมผมนึกไม่ออกอ่ะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะมี DNA ที่3ไปได้เพราะมัน พรรคเพื่อไทยมันถูกสร้างมาด้วย2สิ่งนี้เท่านั้นแล้ววันนี้2สิ่งนี้เนี่ยมันไม่มีอีกแล้ว ต่อให้คุณจะเอาคำติดตัวขึ้นมาว่าจะยกเครื่องอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
มันไม่ appeal อีกแล้วอ่ะก็อย่างที่บอกการที่คนเนี่ยไหลออกไปไหลออกไปมันก็เป็นดัชนีชี้วัดตัวหนึ่งว่า มันแย่มากตอนนี้คือสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทย
อาจารย์ขาขวัญเดี๋ยวขวัญจะพาอาจารย์ไปขยับไปพรรคอื่นแล้วอาจารย์อยากพูดอะไรสำหรับคุณทักษิณครอบครัวชินวัตรหรือว่าพรรคเพื่อไทยเพิ่มเติมที่ขวัญไม่ได้ถามไหมคะ
<coughs> คือพูดในแง่ของมนุษยธรรมนะฮะ
อืม
ผมอาจจะไปพูดที่อื่นแล้วบ้างแต่อันนี้อาจจะขอ elaborate นิดนึงคือ แล้วผมเองก็ทำเรื่อง112ด้วยแล้วคุณทักษิณตอนนี้ก็จะมีการกลับมาพิจารณาเรื่อง112อีกครั้งหนึ่งไม่มีใครผมต้องย้ำอีกทีว่าควรจะโดนควรจะได้รับผลกระทบจากมาตรา112ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดมองในแง่การเมืองเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันตลกร้ายมากๆขวัญสำหรับคนที่ มีพลังอำนาจทางด้านการเมืองเยอะเท่ากับคุณทักษิณขนาดนั้นนะฮะได้เข้าไป มีอำนาจทางด้านการเมือง นะไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่ในไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ย คุณทักษิณไม่เคยแตะประเด็นพวกนี้เลยแล้วในสุดแล้วประเด็นพวกนี้มันกลับมา ทำร้ายคุณทักษิณเองใช่ไหมฮะคือมันก็เลยที่บอกมันเลยเป็นตลกร้ายที่ว่าคุณมีโอกาสในการที่คุณจะ fix ปัญหาแต่คุณไม่เคย fix ปัญหา แล้วเมื่อปัญหานั้นมันกลับมาแล้วคุณก็ร้องแรกแหกกระเชอว่าอุ้ยฉันโดนฉันโดนฉันโดนขวัญเข้าใจป่ะคือเราต้องพูดเรื่องมนุษยธรรมก็แยกไปว่าไม่มีใครควรโดนแต่ว่าพอกลับมาเรื่องเกี่ยวกับ ในกรอบของท่านการเมืองเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าอึดอัดมันน่า ว่าคุณมีโอกาสไม่ได้บอกนะว่าเวลาคุณมีโอกาสแล้วมันจะทำง่ายดิฉันไม่ได้บอกแล้วมันง่ายมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากก็ได้แล้วคุณอาจจะต้องเจ็บตัวแต่คุณถ้าคุณทำอันนั้นเจ็บตัวกับวันนี้ที่คุณไม่ทำคุณก็เจ็บตัวพอกันฉันขอทำแล้วฉันเจ็บตัวอย่างน้อยคุณยังได้ backup จากประชาชนแต่วันนี้เนี่ยคุณแทบจะมี backup เลยเพราะคุณไม่ได้ทำอันนี้เป็นอันหนึ่งอันที่สองแล้วผมจะ move on ไปเรื่องอื่นแล้วก็คือว่า พอมันเป็นความอยุติธรรมคุณทักษิณแล้วมันเป็นความอยุติธรรมที่มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ที่ไม่ได้เราต้อง save คุณทักษิณไม่ได้บอกว่าคุณไม่ควร save คุณทักษิณแต่มันกลายเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันไปบดบังความอยุติธรรมที่มันเกิด ใน รูปแบบที่มันใกล้เคียงกันกับที่คุณทักษิณโดน แต่ทำไมความอยุติธรรมคนพวกนั้นถึงไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับคุณทักษิณทำไมทุกวันนี้เนี่ยเราถึงจะต้องมีคนไปยืนหน้า เรือนจำในการที่จะจุดอะไรระลึกถึงทักษิณจุดธงจุดเทียนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เชื่อว่านักโทษการเมืองอื่นก็มีคนไปทำบ้างใช่ไหมฮะแต่มันไม่ได้สม่ำเสมอมันไม่ได้รับแสงไฟจากสื่อมวลชนมันไม่นึกออกไหมคือ คนเล็กๆเหล่านั้นเนี่ยเขาก็มีชีวิตจิตใจมีครอบครัวเช่นเดียวกับคุณทักษิณเช่นเดียวกันว่าผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยที่คุณแพทองธารเดินออกมาแล้วก็บอกว่าคุณพ่อเหนื่อยคุณพ่อท้ออะไรอย่างเงี้ยอยากออกมาพักเนี่ยคือคุณอานนท์เขาก็อยากออกมาพักเช่นเดียวกันไผ่ไม่ได้เจอญาติเลยด้วยไผ่ถูกแกล้งไม่ให้เจอญาติอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวของคุณแพทองธารยังโชคดีได้เจอทุกวันแล้วก็เป็นสื่อไม่ออกสื่อทุกวันทุกวันทุกวันอะไรแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องนับว่าคงเอาอาหารดีๆไปให้กินอะไรแบบเนี้ยanyway ผมเพียงแต่อยากจะพูดแค่นี้แหละคือผมไม่อยากให้สังคมเนี่ย ถูกแค่ประเด็นคุณทักษิณกับความไม่ยุติธรรมเนี่ย ลากเราไปโดยที่ เช่นเดียวกับเหมือนกับประเด็นอื่นๆเลยลากเราไปลากเราไปโดยที่เราก็ทิ้งประเด็นแบบเดียวกันแต่มันไม่ได้เกิดกับชินวัตรเอาไว้รายทางข้างทางอะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่แล้วมันก็ไม่แฟร์อย่างมาก
อืม
anyway